ไฟล์นะครับนะ เค โอ นะมีใครใส่ในนี้อยู่นะโอเคนะ โอเคเอาไม่ใช่นะครับนะ อ่านะครับนะ เราก็มีช่องทางนะครับในการที่จะสร้างรายได้จากปุ๋ยกบบินนะครับอาจารย์กฤษก็มองแล้วรู้สึกว่า โอ้รายได้มหาศาลเลยนะ รายได้มหาศาลเลยนะครับ เพราะประเทศเราคือประเทศเกษตรกรรม ไปที่ไหนก็เจอแต่เกษตรเกษตรเกษตรนะครับนะ และทุกที่มันต้องใช้ปุ๋ยอะ ดังนั้นเป็นไงครับถ้าเราสามารถที่จะเอาปุ๋ยนะครับนะไปถึงเกษตรกรได้นะครับนั่นคือ รายได้ของเรานะครับและที่สำคัญก็คืออะไรนะครับ ปุ๋ยเขาบอกว่าพืชไม่เคยโกหกนะครับนะดังนั้นเป็นไงครับหน้าที่เราคือ เอาปุ๋ยไปลงดินนะ ให้ได้ นะครับ เอาปุ๋ยไปลงดินให้ได้นะครับนะ ก็อาจารย์กฤษก็ไม่มีนาข้าวนะครับนะ แต่ว่ามีอยู่ที่มันก็ขี่จักรยานไปเจอนาข้าวอยู่ที่นะครับนะอยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ ก็เลยเอ๊ะอยากปุ๋ยไปทดลองดีไหมเนี่ยอยู่ดีๆก็ปุ๋ยไปเอาปุ๋ยไปเหวี่ยงแล้วก็นะเกิดเข้ามาทำอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะก็เลยเออนะ ถามคนในนั้นว่านี่นาข้าวใครนาข้าวใครเขาบอกอ๋อนาข้าวกำนัน มีเบอร์กำนันไหมน่าเขาบอกไม่มี อ่าไม่ได้ต้องกำนันมาทีบอกโอ้ได้ทำไงว่าใครรู้จักกำนันบ้างพอดี ไปเจอวินมอเตอร์ไซค์นะครับนะเขารู้จักนะเขาให้เบอร์กำนันมานะอ่าวันนี้อาจารย์พิกโทรไปหาเรียบร้อยไม่รู้จักนะ พอมีอะไรครับพอพอดีเห็นนาข้าวนะผมก็ทำปุ๋ยอยู่นะผมก็อยากที่จะ เอาปุ๋ยไปทดลองในนาข้าว สักนิดนึงนะจะรู้ความแตกต่างเอาไปเลยไปเลยนะไม่เป็นไรนะเอาไปใส่เลยนะ ไม่ต้องเจอกำนันนะครับนะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์กิจก็จะแบกปุ๋ยไปนะครับไปใส่นาข้าวชาวบ้านเขานะ แล้วก็ถ่ายรูป before after ไว้นะครับนะเห็นไหมฮะนั่นนี่คือบอกแล้วนะปุ๋ย ลงดินแล้วมันจะไม่โกหกนะครับพืชจะไม่โกหกนะครับนะ ก็ที่คาดหวังไว้ก็คือว่า ในส่วนที่อาจารย์กฤษหว่านปุ๋ยลงไปนะครับนะมันต้องเขียวงามออกรวงมากกว่า หย่อมอื่นนะครับนะฮะเห็นไหมฮะพอถึงเวลากำนันมาเกี่ยวข้าวจะรู้ว่าอ๋อ เฮ้ยทำไมตรงนี้ข้าวมันงามรวงมันเยอะนะครับนะถึงตอนนั้นอาจารย์กฤษก็ ขายปุ๋ยกำนันไปนะครับน่าคิดไว้ไกลนะเห็นไหมครับอ่ามาดูนะครับว่า ถ้าไม่รู้จักใครเลยนะครับนะฮะเราก็สามารถทำได้นะครับนะไม่มีปัญหานะครับนะ หน้าที่เรานะ เอาปุ๋ยไปลงดินก็ให้ได้นะครับอ่ามาดูต่อนะครับนะแล้วเราจะมีรายได้อย่างไรบ้างนะครับ ถ้าเราเป็นเกษตรกรนะครับเราใช้ปุ๋ยอยู่แล้วนะถ้าเราใช้ปุ๋ยสัก เดือนละครึ่งตันเดือนละครึ่งตันเท่าไหร่ครับก็คือสองร้อยห้าสิบคะแนนนะที่นี่บอกว่าถ้าเราจะ รับเงินนะครับต้องมีคะแนนส่วนตัวอย่างน้อย สองร้อยห้าสิบคะแนนนะครับปุ๋ยครึ่งตันยี่สิบกระสอบเองนะครับนะ แล้วเราก็ชวนเพื่อนสักสี่คนดีไหมครับนะซ้ายสองคนขวาสองคนเห็นไหมครับ ซ้ายสองให้ทุกคนใช้คนละเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบคะแนนเหมือนเราเลยนะครับซ้ายเท่าไหร่ครับดังนั้นมีเท่าไหร่ฮะสองคน คนละสองร้อยห้าสิบคะแนนก็เป็นห้าร้อยคะแนนซ้ายห้าร้อยคะแนนขวานะครับนะในนี้สี่คนนี้นะครับของอาจารย์กิตก็จะต้อง มีกำนันอยู่ด้วยหนึ่งคนนะครับนะเพราะเราไปทดลองนาข้าวเขาแล้วนะครับนะก็ต้อง ดึงเข้ามาเป็นลูกค้าเราให้ได้นะครับอ่าซ้ายห้าร้อยคะแนนขวาห้าร้อยคะแนนนะครับ มูมอบอกว่าเราให้ค่าแนะนำนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในชั้นที่หนึ่งนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ของ หนึ่งพัน คะแนนคือเท่าไหร่ห้าร้อยนะครับให้ค่าจับคู่เท่าไหร่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคะแนนนะครับ อ่ารวมเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับรวมแล้วหกร้อยเจ็ดสิบเห็นไหมครับได้มาแล้วนะแค่แนะนำบอกบอกแค่ สี่คนหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับ อืม มือไวไปหน่อย เราก็แนะนำให้สองคนแนะนำคนละสี่คนนะฮะเหมือนเราเลยนะครับนะจากสองกลายเป็นแปดเห็นไหมครับซ้ายแปดขวาแปดคะแนนซ้ายเท่าไหร่ แปดคูณสองร้อยห้าสิบก็คือ สองพัน นะครับขวา สองพัน ได้ค่าจับค่าแนะนำ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ สี่พัน คะแนนเท่าไหร่ สี่ร้อยบาทค่าจับคู่หกร้อยแปดสิบบาทนะครับรวมแล้ว เท่าไหร่เฮ้ยทำไมมันไปเร็วจัง นะหก หนึ่งพันแปดสิบบาทนะครับอ่าไม่พอนะครับ แล้วก็แปดคนแนะนำคนละสี่คนก็เป็นสามสิบสองคนเห็นไหมครับคะแนนซ้าย แปดพัน ขวา แปดพัน แล้วนะ ค่าแนะนำ หนึ่งพันหกร้อย ค่าจับคู่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ รวมแล้ว สี่พันสามร้อยยี่สิบ เห็นไหมครับสามชั้นรวมกันมีเงินเข้ากระเป๋าแล้วห้าเท่าไหร่ฮะครึ่งหมื่นนะอ่า ห้าพันกว่าบาท แล้วก็ชั้นที่สี่นะฮะสามสิบสองแนะนำคนละสี่กลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คะแนนซ้ายเท่าไหร่ สามหมื่นสองพัน ขวา สามหมื่นสองพัน นะครับ ได้ค่าแนะนำ หกพันสี่ร้อย ค่าจับคู่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยแปดสิบ รวมแล้วเท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ นะครับรวมกันแล้วเกิน สองหมื่น เลยนะ ชั้นที่ห้านะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนแนะนำคนละ สี่คนก็เป็นห้าร้อยสิบสองคนนะครับคะแนนซ้ายเท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน นะครับขวา หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน เห็นไหมครับนะฮะ แล้วก็คะแนน แนะนำนะฮะ สองหมื่นห้าพันหกร้อย นะ ค่าจับคู่ สี่หมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบ รวมเป็นเท่าไหร่ครับ หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะ รวมห้าชั้นเท่าไหร่ครับ ตัวสีเขียวๆ เก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เอาไหมครับ เดือนละ เก้าหมื่น นะ เดือนละ เก้าหมื่น นะครับนะอาจารย์กฤษทำงาน เอส ซี จี นะครับนะมาเท่าไหร่ วุฒิปริญญาโทนะครับ เอส ซี จี นะครับนะทำสิบห้าปีนะครับนะเงินเดือนยังไม่ถึง เก้าหมื่น เลยนะ นะมาขายปุ๋ยดีกว่าแนะนำสี่คนนะเงินเดือนเดือนละเท่าไหร่ครับ เก้าหมื่น นะครับนะ พอไหมครับถ้าไม่พอเหนื่อยนิดนะครับนะแนะนำคนละเท่าไหร่ สามคนดีไหมครับซ้ายสามขวาสามแล้วก็ให้สามคนแนะนำคนละหกนะครับเป็นสิบแปดเป็นหนึ่งร้อยแปด เป็นหกร้อยสี่สิบแปดเป็นสามพันแปดร้อยแปดสิบแปดนะครับ ดูชั้นที่ห้าเลยนะครับคะแนนซ้ายอยู่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน ขวา เก้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ ได้คะแนนนำ สิบเปอร์เซ็นต์ นะเห็นไหมฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ ของชั้นที่ห้า หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะ ชั้นที่หนึ่งดูข้างบนเลยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ โอ้จะเอาอะไร จะเอา สิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะเอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะกินเอา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย ค่าจับคู่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สามแสนสามหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ รวมชั้นที่ห้าเท่าไหร่ครับ โอ้ยเกิดอะไรขึ้นนะครับนะ ห้าแสนสองหมื่นสี่พันสี่แปดร้อยแปดสิบ รวมห้าชั้น หกแสนสามหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทโอ้โห เอาไม่เอาครับใครไม่เอาอาจารย์กิตเอานะครับเดือนละหกแสนนะครับอ่านะใครไม่เอาอาจารย์กิตพาไปโมเดลสิบคนนะครับ ชวนสิบคนเลยนะครับซ้ายห้าขวาห้านะครับแล้วก็ ทุกคนใช้ปุ๋ยคนละเท่าไหร่ยี่สิบถุงนะครับนะสองร้อยห้าสิบคะแนนเป็นเท่าไหร่ครับ ห้าชวนสิบเป็นห้าสิบชวนสิบเป็นห้าร้อยชวนสิบเป็นห้าพันชวนสิบเป็นห้าหมื่นนะ เผลอแวบเดียวนะครับสองข้างรวมกันนะครับห้าหมื่นรวมห้าหมื่นหนึ่งแสนโอ้โหนะ ถ้ามีคนอยู่ภายใต้เราได้หนึ่งแสนคนนะครับนะยังไงก็รวย รวยอย่างไรครับมาดูนะครับคะแนนซ้ายเท่าไหร่คนละสองร้อยห้าสิบคะแนนหนึ่งสิบสองล้านห้าแสนขวาสิบสองล้านห้าแสนนะครับค่าจับค่าแนะนำนะครับสิบเปอร์เซ็นต์ก็สองล้านห้าเองเนาะ ค่าจับคู่ควรจะได้สี่ล้านสองนะครับแต่เขาบอกว่ามันให้ไม่ได้นะให้มากเกินบริษัทเจ๊งนะครับนะ overpay นะให้แค่ได้แค่ ล้านห้านะครับเอาไม่เอานะเอาแน่นอนนะครับนะดังนั้นสองล้านเจ็ดบวกล้านห้าก็คือ สี่ล้านสองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบนะ ต่อเดือนนะครับต่อเดือนนะครับต่อเดือนนะครับถ้ายังไม่พอนะครับอาจารย์กิตก็พาไป อีกโมเดลนะครับนะโมเดลยี่สิบคนนะครับนะสร้างยี่สิบ อี พี ที่มุ่งมั่นนะฮะ เรียกว่าปีเตอร์โมเดลโมเดลอาจารย์ปีเตอร์นะครับอาจารย์ปีเตอร์ก็ทำยี่สิบคนนะครับนะ อาจารย์กิจก็ปล่อยให้แกทำไปยี่สิบคนอาจารย์กิจทำแค่สิบคนอาจารย์กิจก็ไปเที่ยวสบายเลยนะครับนะ ปล่อยอาจารย์ปีเตอร์ทำไปนะครับนะฮะ อ่ารวยกว่าทักร้อยล้านก็ไม่เป็นไรเนาะ อ่านะครับ สิบคนนะฮะชวนคนละยี่สิบก็เป็นสองร้อยนะครับนะชวนยี่สิบก็เป็นเท่าไหร่สี่พันแปดหมื่น หนึ่งล้านหกแสนคนนะครับอ่า คะแนนซ้ายเท่าไหร่สี่ร้อยล้านคะแนนนะขวาสี่ร้อยล้านคะแนนนะครับนะ แล้วก็ อ่าค่าจับคู่เท่าไหร่ครับไอ้ค่าแนะนำนะครับแปดสิบล้านบาทนะครับแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าจับคู่ล้านห้านะครับรวมทั้งหมดเท่าไหร่ครับแปดสิบสี่ล้านกับหนึ่งล้านห้าแสนเป็น แปดสิบห้าล้านเจ็ดแสนนะครับนะฮะเอาไม่เอานะครับนะ ก็ใครจะเอาก็เอานะครับอาจารย์กิจแค่เท่าไหร่สี่ล้านต่อเดือนอาจารย์กิจก็พอเลยนะครับนะ แปดสิบห้าล้านยกให้อาจารย์ปีเตอร์นะครับนะนะ อ่านะก็ นี่คือนะครับที่มาของรายได้นะครับนะถ้าเรา ใช้ดีและบอกต่อแนะนำต่อด้วยนะครับนะก็จะมีรายได้นะมหาศาลที่เกิดขึ้น นะถ้าต้องการมากกว่านี้ทำไงครับ ใช้มากขึ้นนะ จากสองร้อยห้าสิบเป็นห้าร้อยไหมฮะ ทุกคนใช้ห้าร้อยกันหมดเลยนะครับคะแนนจากเท่าไหร่โมเดลสี่คนจาก เก้าหมื่น ก็จะกลายเป็นแสนแปด โมเดลหกคนนะครับจากหกแสนโอ้โอ้เพื่อนอาจารย์กิจไม่ยอมไม่ทักโอเคอ่ะอ่ะ ทุกคนอาจารย์กิจพูดปุ๊บเพื่อนต้องมาให้กำลังใจกันนะครับเต็มบ้านไปหมดเลยนะครับนะ กบบินนะกบบินนะครับนะ โมเดลหกคนก็จะเพิ่มจากเท่าไหร่หกแสนเป็นล้านสองนะครับ โมเดล อ่าสิบคนจากสี่ล้านเป็นแปดล้านนะครับนะฮะ โมเดลยี่สิบคนนะฮะจากแปดสิบห้าล้านเป็น ร้อยเจ็ดสิบล้านนะครับนะ ก็อาจารย์กิจก็ เลือกโมเดลสิบคนนะครับเดือนละสี่ล้านนะครับนะกำนันก็อยู่ใน list รายชื่อหนึ่งคนแล้วนะครับว่าสักวันหนึ่งนะครับนะก็ต้องมาเป็นหนึ่งในสิบของอาจารย์กฤษนะครับ อีกคนนะผู้ใหญ่บ้านนะครับนะผู้ใหญ่บ้านอาจารย์กฤษก็ไม่รู้จักหรอกครับนะ ขอเบอร์คนอื่นมาแล้วก็โทรไปแล้วก็นัดไปคุยนะครับนะตอนนี้ก็ ซื้อชุดทดสอบไปหนึ่งชุดนะครับนะซื้อปุ๋ยไปแล้วหนึ่ง กระสอบนะครับนะ เอาไปทดลองนะครับนะก็ถ้าดีก็เดี๋ยวก็ ผู้ใหญ่บ้านก็จะเผยแพร่ต่อนะครับดังนั้นเป็นไงครับช่องทางมีเยอะแยะนะครับนะ ใครก็ได้นะครับที่เป็นเกษตรกรนะใครก็ได้ที่ทำเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ เราสามารถแนะนำของดีให้เขาได้นะครับไม่มีใครปฏิเสธแน่นอนนะครับเพราะเราไปทำให้ ผลผลิตเขามากขึ้นนะเราไม่ได้ไปเอาอะไรจากเขานะครับแต่เราไปช่วยเขา มีรายได้มากขึ้นนะครับนั่นคือสิ่งที่เป็นไงครับ เขามีรายได้มากขึ้นนะครับเราก็มีรายได้ด้วยนะครับนะเรียกว่าวินวินนะครับนะ ไม่มีใครเสียเปรียบใครนะครับนะทุกคนได้ ผลประโยชน์ซึ่งกันและกันนะครับนะก็ฝากทุกคนนะครับนะฮะเมื่อ ตัดสินใจนะครับนะฮะจะสำเร็จด้วย ปุ๋ยกบบินนะครับแล้วก็ลุยปุ๋ยกบบินนะครับนะทุกที่นะครับนะมองรอบตัวนะครับนั่นคือ โอกาสนะครับนะไม่รวยตอนนี้แล้วจะรวยตอนไหนนะครับขอคืนไมค์ เอ็ม ซี ครับ